นี่นะคะเราก็จะทำการ แกะกล่องกระเป๋าที่เราสั่งมานะคะอาเบลล่าเป็นคนแกะให้แม่นะคะอาเปิดมานะ โอ้โห เบลล่าเปิดให้แม่อย่างนี้เลยเหรอคะลูก อ่ะอย่าบังกล้องสิคะอ่ะนั่งลงอ่ะ sit down ตรงนี้ไหมคะลูก sit down ไหนเปิดยังไงคะลูก โอ้โห มันมีอะไรอยู่ข้างในทำไมเป็นนุ่นๆอย่างนี้อะคะลูก เออเขาห่อมายังไงนะเนี่ย ไหนดูซิกระเป๋า Coach กระเป๋า Coach อ่ะเปิดแม่เปิดเลยแกะแกะ มารีวิวกระเป๋า สั่งมาใน เนื่องในโอกาสวาเลนไทน์ Daddy บอกว่าอยากได้กระเป๋าก็สั่งแม่ก็เลยสั่งจัดเลยค่ะ ใช่แล้วจ้า เอามา มารับเปิดกระเป๋าช่วยแม่ไหนเขาทำมายังไงนะ อ่ะโหอ่ะเปิด โอ้ยมีฝุ่นอะไรออกมาด้วยก็ไม่รู้ อ่ะแล้วเปิดให้แม่อ่ะโห อะไรเนี่ย อะไร อะไรเบลล่าอย่าเล่นกล้องแม่อ่านี่อ่ะ โอ้โห yeah yes look อ่าโอ้โห เขาห่อมาอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย แกะกระเป๋า อือหือห่อมาอย่างนี้ เออ สวยอยู่นะ นี่ห่อมาอย่างนี้เลย อ่ะเบลล่าแกะสิคะลูก แกะได้ไหม อืม โอ้โหเขาทำมาดีเหมือนกันนะเนี่ย สายอะไรคะเนี่ย สายอะไร สายอะไร อ๋อ นี่สายสะพาย โอ้โห ดูเขา นี่เขาติดกัน กันรอยตรงตรา แบรนด์เขาด้วยนะเนี่ย ตรงนี้เลยค่ะ นี่ สวยไหมล่ะลูก เย้ กระเป๋า กระเป๋าหนึ่งใบ แม่สั่งมาสองใบนะ แต่แกะใบนี้ก่อน นี่นะคะ ทุกคนเขาแพ็คมา ก็โอเคนะคะ ตัวนี้ เขาแพ็คมาอย่างดีเลย เหมือนจะแบบ <coughs> เบลล่า เหมือนจะแบบอยู่ในสต็อก นี่ <laughs> อันนี้คือการรีวิวกระเป๋าครั้งแรกนะคะ V S มาต่อนะคะ นี่ ให้ดูรายละเอียด ก็สวยดีนะ อ่ะ เปิดนะคะ เปิด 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 นี่เขาแพ็คมาอย่างนี้เราเปิดนี้ออก อืม Oh yeah, what do you get? <laughs> สวยไหมคะ นี่มีตา ตา close เหมือนเขายัง ไม่ อือหืออ่ะแกะแกะอะไรแกะ ดึงออกอย่างนี้เหรอลูกอืมสวยอยู่นะ สวยไหม สวยเนาะ โอ้โห นี่หนังงูหรือหนังงูจริงหรือว่า ของ อะไรเนี่ยลูกดูสิ หนังงูจริงหรือเปล่าคะเนี่ย แต่ใน เว็บเขาบอกว่าหนังงูจริงนะ ไม่ได้บอกว่าหนังงูเทียมนะ อืม หนังแคนวาส อ่า สวยไหม สวยเนาะลูกเนาะ อ่ะเปิด นี่เขาไม่สนใจนะคะ ว่าสวยหรือไม่สวยเนี่ย เขาสนใจที่ว่าเขาจะเปิดกระเป๋าได้หรือเปล่า อือหือ นี่เหมาะมากเลยอ่ะเบลล่ายืนขึ้นสิลูก ยืนขึ้นแล้วถือสิลูก ยืนขึ้นแล้วถือสิลูก อืม อันนี้คือใบนี้คือเหมาะ เหมาะกับแบบ ถือออกงานเนาะ ถือออกงาน แต่ถ้า แต่ถ้าแบบว่า เอ่อ ถ้าใช้ทุกวันนี้คงจะต้องแบบ ใช้ใบที่มันดูทะมัดทะแม่นอย่างนี้ อ่า ทะมัดทะแมงเนาะ สวย มาค่ะ แกะใบที่สองนะคะ ใบนี้สั่งมาคือแบบ อยากใช้ทุกวันนะคะ คือแบบ ไม่อยากเปลี่ยนกระเป๋า คือต้องใช้ทุกวัน ก็เลยสั่งแบบเป็นใบเล็กมานะคะ มาดูค่ะ อ๋อ อันนี้เขา น่าจะเป็นแบบตัวที่โชว์เนาะ เขาไม่ได้แบบ แบบ ติดอะไรนะ เขาเรียกว่าแบบติดตรงนี้ มี มีกันรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ น่าจะแบบ ใส่แล้วทะมัดทะแมงใส่ได้ทุกวันนะคะ แต่นี้ เข้ากับทุกชุดนะคะ คิดว่าเนาะ แต่ว่าข้างในคือ อย่างนี้นะคะ มีแบบ สองกระเป๋าข้างในนะคะ เป็นสองช่อง แล้วข้างนอกก็ โอ้โออยู่ทำอะไรล่ะลูก โอ้โอ เวลาทำอะไรอ่ะ โอ้โอ โอ้โอ มาจากไหนคะ โอ้โอ ทำไมยูทำซิปหลุดมันหลุดได้ยังไง เวลาทำซิปหลุดได้ยังไง โอ้โห ไหนดูซิ แม่ต้องทำการซ่อมนะ อันนี้เลยเหรอลูก อ่ะ ล่าชอบใบนี้ อันนี้ของล่าเหรอคะ โอ้ อ่ะ อ่ะ สะพายอย่างนี้สิลูก เอาใส่แขนอย่างนี้ เอาใส่แขนอย่างนี้ เออ อย่างนี้ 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 อ่ะ อ่ะ ล่าใส่ อ่ะ ถือสองใบ สองใบ ใบไหนชอบคะ โอ้โห สองอันเลย เย้ เอาสองอันเลยเหรอคะลูก โอ้โห นี่ค่ะ มาต่อใบ ต่อนะคะ ต่อ นี่ ข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าอีกนิด ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไม ใส่อะไรได้บ้างคะเนี่ย ใส่ลิปสติกเหรอ น่าจะได้เนาะ เนี่ย มีสายให้ด้วยนะคะ นี่ โอ้โห อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อ่า ไหนแม่สะพายแม่สะพาย อ๋ออย่าบังกล้องแม่สิลูก อืมเอาบังกล้องแม่อ่ะดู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 อ่านี่กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าสวย อ่ะชอบหรือเปล่าลูก แล้วชอบไหมชอบไหมแม่นี่เหรอหืม อืมอะไรนะลูก โอ้ อืมตัวป่วนตัวป่วน ไอ้ตัวป่วนไอ้ยิ้มหวาน <laughs> ตัวนี้ก็คือไม่มีซิป ใส่ได้ทุกวันไม่ต้องกลัวมันพังนะคะ เพราะว่าราคานี้ก็เบาๆอยู่เนาะ ไม่ได้ราคาแพงเหมือนตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ใส่ออกงานไว้ใช้ออกงาน อืม อย่างนี้เลย เออ อ่ะอ่ะพรีเซนเตอร์ อ่ะพรีเซนเตอร์กระเป๋า อ่ะพรีเซนเตอร์กระเป๋า อ๋อ คนนี้เหรอพรีเซนเตอร์กระเป๋า อันนี้แม่จะใส่ทุกวันเลยแม่ใช้ทุกวันเนาะ อืม นี่สวยเนาะ ไหนขนาดนะมา มาวัดขนาดสิลูก เอาตั้งข้างๆกันสิคะ นี่ อันนี้ก็เล็กนิดนึง อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นี่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ นี่รีวิวกระเป๋าวันวาเลนไทน์ เออ วันวาเลนไทน์ อันนี้อีกอันนึง อันนี้อีกอันนึง โอ้โห อันนี้ก็น่ารักนะคะ น่ารัก น่ารัก โอ้เย โอ้โห โอ้ เวลาจะ say goodbye ก่อนเหรอคะลูกอะ bye bye เวลา say goodbye goodbye <laughs>